งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี นำโดยนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี ได้นำแนวทางการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อใช้เป็นการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนงาน การดำเนินงานตามภารกิจสำหรับในหน่วยงานสถานศึกษา และกลุ่มเป้าหมาย สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้มีทิศทางในการนำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดให้มีการประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ มีการจัดสรรงบประมาณ การจัดสรรกลุ่มเป้าหมาย และจัดแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นตามนโยบายภารกิจต่อเนื่องของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของสำนักงานสกรประจำจังหวัดปทุมธานี เพื่อให้บรรลุผลและเป็นแนวทางเดียวกัน ให้ตรงตามสภาพบริบทของพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีทั้ง เจ็ด อำเภอ มีการวางแผนโครงการกิจกรรมต่างๆครอบคลุม การจัดสรรงบประมาณ ตลอดจนการนิเทศและติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อนำปัญหาหรือข้อเสนอแนะรายงานให้ผู้บริหารทราบ ตลอดจนการนำข้อมูลต่างๆมาพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ เจ็ด แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน หกสิบ แห่ง จัดในรูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพเป็นรายหลักสูตร ห้า กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมหรือหัตถกรรม กลุ่มอาชีพพาณิชยกรรมและบริการ กลุ่มอาชีพสร้างสรรค์ และกลุ่มอาชีพเฉพาะทาง โดยผลการดำเนินงานของทั้ง เจ็ด แห่ง ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยแปดสิบเก้า คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเก้า คน สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหลวง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สองร้อยสี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสี่สิบ คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบห้า คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน สาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอธัญบุรี รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หกสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบสอง คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย แปด คน ผลการดำเนินงาน สิบสาม คน สี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อย คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบสาม คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด คน ห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลาดหลุมแก้ว รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบแปด คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย เก้า คน ผลการดำเนินงาน สิบสี่ คน หก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำลูกกา รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย แปดสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบเจ็ด คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย ยี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบหก คน เจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโคก รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สองร้อยยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยสามสิบเก้า คน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสี่สิบสอง คน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบสาม คน หลักสูตรอาชีพที่ประชาชนให้ความสนใจ และผู้เรียนจบแล้วมีงานทำมากที่สุดดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี การออกแบบผลิตภัณฑ์จากหวายเทียมเป็นผลิตภัณฑ์อย่างง่าย สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหลวง การทำ hair accessory สาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอธัญบุรี การทำผ้ามัดย้อม สี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ การแปรรูปเนื้อหมู หมูแดดเดียว หมูฝอย ห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลาดหลุมแก้ว การทำกะละแม หก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำลูกกา การสานตะกร้าจากหวายเทียม เจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโคก การทำน้ำพริก นอกจากนั้น ผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองทอดกรอบ หอมนอกกรอบ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับประเทศ พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการติดตามและประเมินผลความก้าวหน้ากิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ ได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่คือ กล้วยหอมทองอบธัญพืช การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน สถานศึกษาทุกแห่งมีการกำหนดแผนงาน โครงการ มีความสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และมีการดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยใช้หลักสูตร และจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ ในรูปแบบการฝึกอบรม การศึกษาดูงาน โดยสถานศึกษาทั้ง เจ็ด แห่ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการ โดยมีเป้าหมายจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน คิดเป็นเกินร้อยละ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยสถานศึกษาทั้ง เจ็ด แห่ง ดำเนินการวางแผนสำรวจกลุ่มเป้าหมาย เก็บรวบรวมข้อมูลจากชุมชน และในพื้นที่ รับฟังปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดเวทีประชาคมเพื่อการจัดการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิตให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน จัดทำหลักสูตร และกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ สถานที่ และอุปกรณ์ที่เพียงพอ โดยมีเป้าหมายจำนวน หกร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงานจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบหก คน คิดเป็นเกินร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามเก้า โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาสาสมัครกศน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี ได้มีการชี้แจง มอบหมายนโยบาย และวางแผนการดำเนินงานในระดับสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่ง ชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างความเข้าใจและบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานของอาสาสมัครกศน โดยมีส่วนร่วมในการจัดทำแผน โครงการให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ โดยสถานศึกษามีอาสาสมัครกศน ตำบลละ สาม คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี มีการดำเนินโครงการดังกล่าวจำนวน สอง แห่ง หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหลวง มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน ความพึงพอใจก่อนและหลังการอบรม พบว่าผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้เพิ่มขึ้น เนื้อหาในการอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ โครงการมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้เรียนและประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ เกิดการเรียนรู้ สามารถเลือกหรือตัดสินใจในอาชีพที่เหมาะสมกับความต้องการ และความถนัดของตนเอง เป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ผู้เรียนและประชาชน มีความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ จบแล้วมีงานทำ พร้อมทั้งเป็นการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน และส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ